สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
มื้อนี้นะค่ะไม่ได้ขึ้นโคกขึ้นเขากะพาพี่น้องเขาห้วยเขาป่าคือเก่าแหละเด้อค่ะเลาะเบิ่งเห็ดผึ่งขมกับเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เมืออยู่ค่ะกระต้าน่ารักน่ารักซื้ออยู่ในป่า <laughs> ไปไปเบิ่งเด้อ เห็ดขมออกบ่หาน้ำโคกบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ดีบ่ดีนะคันหมานนี่ สิพ่อเห็ดปวกใหญ่พร้อมเด้เพราะว่ามันเริ่มถึงยามเพิ่นล่ะ นี่ ดอกนี่คือทรงงามอยู่พี่น้อง อ่าพี่น้องปีนี้น่ะแปลกอีหลี ปกติละรอบนี้บ่เคยมีเห็ดขมอีกแล้วเด้อค่ะปีนี้มีเสย เงาหนึงพอดีเนี่ย ดูกำลังงามเพราะมันออกหลายมือเลยเด้ มันออกห่างเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นยามมันน่ะค่ะถ้าว่ากะ โอ้สนิทก็ดีแล้วเนี่ยมึงเนี่ย คุณน่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่เห็ดเพิ่งขมค่ะ อืม เห็นบ่สองดอก ดอกหนึ่งกัน อืม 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 งามอยู่ค่ะ อืม ริมน้ำก็เกิดค่ะ อืม พี่น้องมึงดูค่ะ นี่อืม หมูหนึ่งพุทธเนี่ย พูดนะ มานมานมานพี่น้อง อืม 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 งามนี่นะ
ครับอืม
ค้าน้ำนี่แหละพี่น้องเห็นเห็ดปะค่ะอึ๊บ นี่
ครับ
เห็ดปวกตาบหน่อยพี่น้องตรงนี้เอาได้ปะ ค่ะ เห็ดเพิ่งขมเด้อค่ะเลยบ้านที่สุดเห็ดยุคขาเนาะนี่ นี่ พี่น้อง อืมดอกงามเด้อ อืม อืมอืม
ครับ
ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ
ไม่อีกดอกหนึง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้อง งามกำลังต้มงามเลยเลย อืมเธอจะมึงอืมอยู่นี่ผมเป็นอย่างเด้อค่ะได้เก็บเห็ดอืม ยุคาอีกอีหลี เนาะมันงอเหยียบนี่เสื้อตายหมด
อืม
อืม อืม เล็มเอา อืม อืม นอนๆเป็นเปลี่ยน นี่เก็บหอมล้อมริบไปค่ะหนึ่งดอกโอ้ย อืม โอ้ยงอยำเพิ่นเด้
อืม เดี๋ยวพี่ทั้งลุงพี่ เห็นไหมทำไม
อืม
ครับนี่งามเลย
อืมเบิ่งแล้วเป็นเต็นเนาะ
ตุ๊ปุ่ม
มันไม่ได้ยุ่น ไม่ได้ยุ่นหม่องหกค่ะเพิ่นซุ่ม
ดอกงามนี่นะ
หนึ่งดอก นี่มาสองดอก
อืม
อืม
ส่วนเห็ดโท ดอกนุ่มดอกงาม
ดอกนุ่มดอกงามดี ห่างแน่แต่ว่าก็ออกใหญ่กับบึดเดียวได้แต่ค่ะเต็มกับตาเด้เห็นบ่ ทองแล้วเด้ ตาเขาก็หน่วยง่ายดีอยู่ อืม มาเด้อพี่น้องไม่ได้เก็บเห็ดขมอีกแล้วไม่ได้แปมเพื่อสังคมเพราะว่าอัน ขายากเวียกค่ะใจสิขาดแล้วพี่น้องอยากไปหลาย อืม อืม อืม
ครับ
อืมเห็นบ่ออกห่างแล้วเพราะแม่นยามเพิ่นแต่ว่าใหญ่กันมา เก็บไปเรื่อยๆก็ได้หลาย อืมเพิ่นลอยออกเรื่อยๆเด้ สอง
ดอกนี้นะ
งามหมุกหมุก ทืบ
ได้ปะ
ดอกเห็ด <laughs> ต้มใส่กันพอดีบ่ได้ปาดดิดอกน้อยๆจังซี่ แกงคำละคำรส
ครับ
พันอยู่นี่เพิ่นตำเด้ บ่แปลกที่เพิ่นจะเหยียบดอก เฮาเก็บที่ว่าเฮาเก็บเป็นคำแมงงอดแมงหยังเห็นบ้าง มองได้แห้งๆบ่เคยออกเพิ่นสิออกยามฝนจังซี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นซื่นหลาย มองได้ที่ว่าซื่นหลายๆเคยออกยามแล้งเพิ่นสิบ่ออก หึมโพด งามงามมองเพิ่นเคยเกิดงามๆเนาะ มองเพิ่นเคยเกิดงามๆเพิ่นก็งาม แต่ว่าห่างแน่ พูดนะ
มาครับ
มาบ้องมอง มาเบิ่งหม่องเคยเอาแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเกิดเสียมีป้าหยางสิเด้อค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีบ่ แต่ว่าโอ้ยหักหมดซ้ำ หนึ่งดอก สองดอก งามงามพี่น้อง สามดอก อะไร นี่ทั้งปีไหน
นี่
สี่ดอก ห้า หก แล้วออกมาสวย นี่นะ เห็นบ้าง
นี่
เห็ดโอ้ย ติดกันหมดค่ะ นี่ นี่ ออกอีหลีได้พี่น้องพุ่นนะงามงามนุ่มๆ อืม พี่เอาน้ำปลาหยาให้พี่น้อง เห็ดออกไปทั่วเนาะ ออกไปหมดทุกหม่อง เดี๋ยวค่อยตัด มันกระจกยากอันนี้ ขาเพิงอันนี้ หุ่นดอกนึงอายุลุ่มพุ่น หลายดอกที่พุ่นเห็นบ่
ลงแบบประเทศ
อืม
อืมหยิบเอา
เด้ มันมอนี่เด้ อืม
อืมหลายตัวเนี่ย
อืม อืม
พูดอีกสอง อีกสี่ดอกตัวนี้
เออ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยนี่หมวกสีดานมา
เรียกผักซีดาพ่อแซ่บแซ่บผักซีดาเปลือกบาง ซีดาขี้นกค่ะ ซีดาคางทาง คอยเก็บไปพี่น้องเห็นปะพื้นเดียวนะ ที่ได้โหลเลยดินี่ ไม่หยามเพิ่นเนาะค่ะขยามมันหลายกะเฮาก็ไปดอนเพิ่นอยู่ นี่ว่ามีดอนต้องมาหาน้ำหมองสูงๆหมองโคกๆ อืม ไปค่ะ ค่ะ งามพี่น้อง อืม
นี่พี่น้อง
อืม
อืม
หนึ่ง เมื่อได้แดดก็แดดคักค่ะสอง
สอง
หมู่หนึ่งค่ะ สามพี่ สี่ ห้า หกค่ะโอ้ยเจ็ด
นี่ดอกนึง
เกิดอยู่ในไม้ไปค่ะ เก้าแดดหลายพี่น้อง มือแดดกระเด็ดแดด เขาก็สิตัดไปน้ำรถเด้อค่ะเพราะว่าเขาเก็บแบบเฝ้าให้สมกับกระตาวเนี่ยงามๆเก็บเซ่เพิ่นงามๆ แต่ว่าพอเหลาพอหยังดอกค่ะ ตัดโหลด เห็นบ่หลายเลาะไปเรื่อยๆคันมือฟ้าวบ่ ลืมตัดหอดขา อันนี้เขาบ่ได้ ไทบ้านเพิ่นก็เก็บอยู่ผู้ใดไปถึกหมองเพิ่นออกเป็นหมู่ใหญ่กะ ปึ๊ดเดียวอะค่ะกะตาหนึ่ง อันนี้เขาก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ไปครับอืม
เนี่ยเอาออกนี่สิเด้อ
อืมอยู่ในงานนี่
ใส่
เนี่ยดอกนึงผลดีนี่
พุ่นห่อหมู่หนึ่ง เห็ดจิ๋วเห็ดว่ามันยามเพิ่น แต่ว่ามันก็ออกดีเนาะ อืม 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 อืมดูค่ะ โอ้ย บักกำหนึ่งอีกละ
โอ้คืนทันทีเด้อ
อืม ค่ะ ค่ะ ดอกหนึ่งนี่มันดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกหนึ่งเด้ เติมกัน เก่งดอกน้อยๆเนี่ยนะ ย้ำแดง จิ๋ว จิ๋วดีพี่จิ๋ว งาม
นี่ไม่ได้ดอกนึง ขามให้น้ำครับ กำลังเกิดเลยครับ
มาเกิดอยู่ในหญ้าไปพี่น้อง บริเตอร์ก็ว่าเห็น จนบานซ้ำนี่เราก็เห็น ดูปุ่นนะ เห็ดอ่อนนี่ดิเห็ดบะขม เห็นปะ เนาะ เกิดอยู่ในหญ้า ให้จะไปเห็นเนาะ อืม ปุ่นนะ มันสิลามลงไปอยู่มัน อืม อืม บ้าตะละมังตะละมังคอยเก็บไปข้าง นี่ หืมอ่อนแดะ
ดอกนึง
นี่พี่น้อง
อืม
เก็บไปมองละหน่อย อืม บ้าล่ะ
เห็นใช่ไหมนี่ดอกนึง นี่ดอกนึง
อืม
นี่สี่ดอกครับ
สี่ดอก
ปุ่นลอยเก็บไปตีน้ำหมดเลย
เลาะเล็มไปหมดพี่น้อง
มองละกำ
พอตะวันเหลียวเห็น
ไป
เด้ เห็นบ้า มีแต่คนดูเล็มขนาดเธอจะได้หลายเนาะค่ะ ค่ะงามเกี่ยเนาะ กำลังสวย อืม อืม นี่
สอง
สองสาม กำลังงาม
อืม
มันซุ่มอยู่มอมอเห็นปะ มันบ่ใหญ่คนเหยียบ
นี่
อืมเกิดอยู่ถนนพี่ละพี่น้อง
ถนนเลย
จะดอกขาใหญ่ๆค่ะ
นี่ดอกนึง
เห็นปะ ได้กินอีหลีตาขันเฮามาเนาะ มาก็เลาะก็ได้กินพี่น้องเฮ็ดก็ออกอีหลี หมูอยู่ตัวเนี่ย เห็นปะ นุ่มๆอยู่เด้ค่ะสีมันเปลี่ยนซื่อ สีมันเปลี่ยนเฉยๆแข็งๆอยู่ โอ้เห็ดเผิ่งขมออกงามนี่
เดี๋ยวดอกนึง นี่
ค่ะ
ครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วเด้อบัดนี้เด้อเป็นหมูใหญ่ย่องหนาแห้งใหญ่ค่ะ อืม เห็ดแห้งแล้วนี่ อืม สลัดดอกนึง
ค่อยๆค่อยๆอย่างนี้ผมเงินน้ำเลย
โอ้ย อืม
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 เดี๋ยว
อืมมีแต่ดอกพอต้มนี่ นุ่มๆแข็งๆเงี้ยพี่น้อง สีมันตากแดดมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีนี่ เห็นบ้าง นุ่มๆ อืม เก็บออกเป็นน้ำ เด็กกับตางามไปเก็บใส่งามๆสั่น อืม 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 เป็นนาไปนี่ละ อืม สีเดียวกันกับใบปานว่าเพิ่นเปลี่ยนสีอำพรางได้เนาะคือว่าละธรรมชาติ
เหยียบเผามันเลย
ธรรมชาติพี่น้อง อืม กำลังเก็บดี
นุ่มๆเนาะคุณ
อืม กำลังเก็บงาม
ครับ
พุ่น โอ้โห
อืม
โอ้พี่น้องงามกระดอกดู เห็ดกำลังงามเห็ดกำลังงามพี่น้อง อืม มันเป็นดอกเถาเด้อค่ะ อืม บ้า ดูเลาะบ้าตรงไหนมีกกยุค้าไปเลาะเลย อืม โอ้ของลุงอีก เดี๋ยวค่อยไปปาดยุโฮมฮ้อน อืม อืมโอ้ย
กินอีกดอกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม
ไปถึงกัน
งามกระดอกกระเดือพี่น้องมันเป็นเห็ดเถาเด้อค่ะเห็ดนุ่มๆอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นสีเปลี่ยนซื่อ สีเพิ่นเป็นแบบอันนี้ก็เพิ่นเอิ้น สีอันถือแดดเผาอะนะ แดดหางผึ้ง น้อยๆอยู่ค่ะ มาอีกละ นี่ กลุ่มนี้แห้งหน่อยเนาะ อายุไงยังเหงาอะนะ ดูนี่แห้งน้อยนี่ อืมงามนี่ อืมค่ะ
เบิ่งเห็นเลย
อืมเอาท้ายเบิ่งนี่เถอะแต่ว่าแดดนี่แหละเนาะเบิ่งสันไปกันแดด เห็ดขมค่ะ โอ้ดะ เงาเนี่ย อืม โอ้ดะ โอ้
โอ้ย
สวยเลยสวยเลยโอ้ดะ
อะไรครับ
โอ้ดะ
ทางโลกประเทศเนาะ โอ้โหเดี๋ยวเราเหงามือเบิดไปซ้อมกัน
เนาะ เปิดไปกองไว้ก่อนพี่พี่น้องอยู่ในไม้ เอ้ย อืม แข็งอ่ะ โอ้นะ
อืมปุ่นเตรียมมาเอาไงเลยเหรอ
พี่
พี่เอาไม่
โอ้ย ไม่ออกกันเด้อ นี่ นี่เออ
อื
อืมนั่นดอกนึงอ่ะ
มครับ
นี่ นี่
เจ็บ
อืมอยู่ในหูพี่น้อง หนึ่งหูยังล่ะเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
บอกโอ้ยเอาอันนี้เธอลูกหนึ่ง สอง สาม
คุณนี่
สี่ โอ้ย เฮงฝ่าวเฮงอัน ก็เฮงล้นมือ
อืม
นี่อยู่นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยหมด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  นี่หู
อืม ครับเยี่ยมก็คือคุณโอ้เหงาถึงงาม
อืม อืมเฮ้ เห็นป่ะ
เดียดเนี่ยพี่น้อง อืม
อืม
ครับอ่าพี่น้อง
เต็มกระตาคักๆไปเนี่ย
เอาตาไงไปเลยตาหน่อยไว้
มึงดู กระตาใหญ่ <laughs> กระตาใหญ่หลายพี่น้อง อืม อืม เฮ้ยตกน้ำค่ะต้องได้หยุมขึ้นมาตัดอยู่พี่ นุ่มๆเด้อค่ะไม่เห็ดเถาเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เห็ดแก่นะคะ คือเห็ดอ่อนๆอยู่แค่เป็นตายแดด แดดมาเผามือเลยล่ะ เนาะ ยังมาเว้นแดดนี่แหละตี
อืม
อืมมาเด้อพี่น้อง
เต็มเลย
สอน
คุณน่ะ
อยู่ในกี่มาอยู่ในห้องในหูเมียนหมดเลยปุ่นน่ะ
งูเดียวครับ
ดู งูเดียวใหญ่มาตั้งแต่ทางอนนท์ไม่ได้ไปใส่ดิค่ะเก็บอยู่ทางอนนท์รถ ดอกงามๆไปโซแขกกัน
โอ้ดอกมุกนี้เนาะขาเงา
มุกดี ตัดแบบว่าตัดเอาตัดเอารถ
มาถึงมองอีกแล้วครับพี่น้อง โศกๆกันมันมัน
โซน้ำกัน ได้เป็นกระตา เพราะอันเก้คัดได้ยังคิดฮอดอำเภอสังคมอยู่
หอมหอมหอมดิ
ถ้ามีคนเฮ็ดปูเนี่ย
เอ้เก็บ
ยานแม่แล้วทั้งปูทั้งปลาปลาแห้งก็สร้างเข้ามาได้แล้วพี่น้องเพิ่นได้ปลาดีดียามฝนตกนะ โอ้ย
โอ้โหดังปุ้งพุ่นนะ
พุ่นแหละ บ่ได้เถ่าจักเม็ดเด้ พุ่น พี่น้องนี่หางผึ้งยังที่ที่อยู่แล้วค่ะ ถ้าหางผึ้งห่างๆแปลว่าเห็ดเถ่า อันนี้หางผึ้งที่ที่อยู่เด้
กัดกัดกันเลย
อืมอืม ดู
ขานะ
อืมอืม นี่ อืม อืม ไปไปเลยพี่น้องหมดละ
เต็มเลย
เต็มเลย
เอ๊
เต็มกระตาพอดีค่ะมึงดู
แห้งหมานตา
โอ้ตาหมานอีหลีค่ะพ่อกันอยู่ในป่าเนาะค่ะเอาบนมาน้ำเนี่ยค่ะร้อยห้าสิบบาทงามงามกระตานะคะ เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ละเด้อค่ะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขมเนาะค่ะเมื่อนี้ตามห้างห้องให้ท้องน้าบ้านเฮากะหมานสุดๆค่ะได้ล่นตะกร้าก็ว่าได้เด้อค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เสริมรักกันให้หูดำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ